เออบักม่วงโดนหลายแท้ มะม่วงเริ่ม จะแก่แล้ว เริ่มสิขนเหลืองล่ะ ขนเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มแก่แล้ว รุ่นสองรุ่นสาม เริ่มแก่แล้ว เยอะเยอะเยอะ ยังดกอยู่ เอาไปขายอยู่เรื่อยก็ยังดกอยู่ ดกมากเลย เริ่มสิแก่หมดละ เป็นแมงมากนี่ ม่วงเป็นแมง สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนบรรยากาศมื้อนี้ มีฝนลินเด้มื้อนี้ ฝนลิน แล้วก็ เงียบหายไป แต่ว่ามื้อวานยังมื้อแลงนี่โอ้ยลมอย่างแฮงเลย ลมจน ยายเพ็ญว่ามันสิพัดปลิวบ้านไปได้พุ่นละ เสียวว่าสั่น ถังขยะลมระเนระนาด ลมแห้ง จากถังที่หนักๆลม ยายเพ็ญก็เสียว เสียว ว่า สิมีหมองหันหมองนี่พังเนาะค่ะเนาะบู๊ทุกคนเบิ่ง บ่ทันได้เก็บหมองม่วงหลังจากที่มันลมแห้งๆเมื่อคืนนี่มันหล่นเด้นี่ หน่วยใหญ่ๆเลย นะ ทั้งกินได้ทั้งกินบ่ได้ นี่ อันนี้ก็สิกินได้อยู่นี่ พุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ มันลมเมื่อคืนนี่แหละทุกคนนี่ ลมแห้ง ช่วงประมาณ จะเข้า2 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เกิดลมยางแห้งเลย หน่วยใหญ่เด้นี่ มันแก่ล่ะ มันเหลืองเริ่มเหลืองหมดละ รุ่นที่สองรุ่นที่สามเริ่มจะแก่หมดแล้วพุ่น ยังหลายอยู่ฟังนี่ หลายอยู่ กินบ่ทัน ก็ขายบ้าง เนาะค่ะเนาะ แจก พี่แจกน้องกินบ้าง หลายอยู่พุ่น เหลืองแก่หมดละ โอ้หลาย มื้อนั้นยายเพ็ญขึ้นต้นนี่ล่ะ ขึ้นไปเก็บอยู่ข้างบนสูงๆ หม่องที่เฮาเอายากๆ เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญปีนขึ้นไป <laughs> คุณทิมอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เออ คุณทิมก็ได้ไม้เด้ ได้ไม้ซอยยายเพ็ญ ทีนี้คุณทิมไปถืกฮังมดทุกคน ยายเพ็ญก็อยู่เทิงต้นมะม่วงเนาะ ไม้คุณทิมก็ไปถืกฮังมด มดแล้วแตกมาทีนี้ โอ้ย มารุมกัดยายเพ็ญ ยายเพ็ญลงเกือบบ่ทันนี่ทุกคนนี่ เกือบจะตกต้นมะม่วง <laughs> ทีแรกคิดว่าบ่มีมดเด้ ขึ้นไปนั่น ที่ไหนได้ พอไม้ไปถืกเนาะค่ะเนาะ ไปถืกฮังมันน่ะ อ้าว แตกกระจายมา โอ้ มันเป็นโรคอะ จับไปซื้อกะร่วง มันเป็นโรค เป็นโรค ยังหลายอยู่ เอาไปขายถุงละ 10 บาท แม่ยายเพ็ญเอาไปขายนี่ ประมาณนี้ ห้าหกหน่วยอยู่นี่ 10 บาท 10 บาท พุ้นน่ะ อู้ โลนหลาย เพิ่นได้เก็บอยู่ ทุกคนเบิ่ง พุ้นน่ะ ดกแฮงหลาย จนว่าย่น ย่นคักย่นแน่ พุ้นน่ะ ย่นคักย่นแน่อีหลี โอ้ย มันดกเนาะค่ะเนาะ มันเหลืองมาแล้วนี่ ขวดเหลืองนะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่ดำนาเสร็จแล้ว สามข้าวสามน้ำ หม่องหั้นหม่องนี้ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ หลายอยู่ข้างเทิงนี่ ต้นนี่ ด้านนี่หลายเนาะค่ะเนาะ พุ้น ขาวอากลากอยู่ เยอะเยอะเยอะ บรรยากาศเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ สามมื้อสี่มื้อแล้ว เป็นแบบนี้ นี่บักม่วงต้นนี่ รอบแรกมันบ่เป็นหน่วยให้เด้ทุกคนนี่ มันมาเป็นนี่รอบสอง เบิ่ง มุมนี่มันเป็นหลายอยู่ ที่นี่มันโลนทิ้ง โลนทิ้งแล้วกินบ่ได้ มันเป็นโรค เป็นไข้ เป็นแมงค่ะ ทุกคนเบิ่ง เนี่ยมันเป็นอยู่จุดนี่ มุมนี่ โลนทิ้งหมดเนาะค่ะเนาะ รอบแรกบ่เป็นนำหมู่ ต้นนั้นก็โลนหลายอยู่ ยังบ่ได้ไปเก็บ ลมมันแฮง มันก็โลน หญ้า ฝนตกมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็ท่วมคักท่วมแน่เด้ น้ำกักขังอยู่บริเวณนี้ จัก3 มื้อทุกคนมันจังลดเนาะค่ะเนาะ ทีนี้หญ้าก็ขึ้นยาวเลยทีนี้ ตรงนี้คุณทิมตัดแล้วนี่ ตัดแล้ว ตัดหม่องยาวๆก่อน หม่องใดบ่ทันยาวก็จงไว้ อันนี้ก็สิได้ตัดอีกแล้วนี่ บักกอกต้นนี้ก็จักว่าจักปีล่ะยายเพ็ญกะท้าถ่าสิเป็นหน่วยยามใด ปีที่แล้วยายเพ็ญก็ลุ้นอยู่เด้ว่ามันสิเป็นหน่วยให้บ่ ปีนี้ก็ลุ้นอีก ก็บ่ทันเห็นเป็นทุกคนนี่หลายปีล่ะนี่ บ่รู้ว่าบักกอกเนี่ย จักหน่วย โอ้จักหน่วยเว้าผิดเนาะค่ะเนาะ สิถามว่าจักปีมันจังเป็นหน่วยทุกคน เนี่ย ผู้ใดฮู้บอกยายเพ็ญแหน่เนาะค่ะเนาะนี่ มันจักปี บักกอกนี่มันจังเป็นหน่วยให้เฮา ยายเพ็ญได้ฮู้เรื่องตั้งแต่ต้นบักมี่นี่ล่ะแต่ว่าบักกอกนี่บ่ฮู้ อยู่สวนผักก็มีอยู่สองต้นเด้ อันนั้นก็หลายปีคือกัน อันนี้ก็ยายเพ็ญว่าบ่ต่ำกว่า6 ปีแล้วเด้นี่ ปลูกนี่ยังมันเป็นหน่วยอยู่พุ่นนะ สูงเปรี้ยวๆขึ้นพุ่นมันจะสูงอย่างเดียว น้ำท่วมทุกปีก็บ่ตาย สงสัยมันมักน้ำเนาะค่ะเนาะต้นมะกอก บ่ตายทุกคนน้ำท่วม ไม่ตายเลย มะกอกมักน้ำ โซดา พ่ออยู่ใส่ คุณโกโก้ กำลังลงมา เพ้อบ่ได้นั่น ขึ้นไปนอนอยู่บันไดขวางบันไดเลยนั่น โกโก้ พ่อมันคือสิอยู่ข้างบน ห่างกันบ่ค่อยได้ หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดกมากดกมาก ยังดกอยู่ เก็บไปขาย หลายรอบแล้วไปยามบักมีเบิ่งกันนะยายเพ็ญบ่ได้เคียกหลายมือละทุกคน มันจะสุกยามใดต้นนี้ มันเป็นครั้งแรก มันเป็นครั้งแรกแล้วก็ มีหน่วยเดียวต้นนี้ ต้นพี่หมดแล้วสุกหมดละ นี่ ยายเพ็ญว่าบ่ต่ำกว่า10 โล สิสุกให้ยามใด ว่าไง มันยังแข็งอยู่ บ่มีหอมบ่มีหยังเลยต้นนี้ เวลา เฮาย่างผ่านถ้ามันสุกมันสิหอมห่วยเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จังตัดไปเลย สุกคาต้นไหมค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็รอให้สุกคาต้นนี่ อยากให้มันสุกแบบธรรมชาติบ่อยากจะเอาไม้ตอกใส่จังซี่เนาะค่ะเนาะบางคนเพิ่นก็จะเก็บไปแล้วเพิ่นก็เอาไม้ไปตอกเนาะ ให้มันสุกไวให้มันอันนิ่มแต่ว่าบ่อยากแบบนั้นทุกคนอยากให้มันสุกคาต้นแหม คือต้นนั่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมันสิสุกยามใด แต่ว่าลูกใหญ่มาก ยายเพ็ญว่า10 กิโลกว่าพุ่นละ ใหญ่แห้งพุ่น เหลืออยู่สองหน่วยหน่วยหนึ่งอยู่พูนทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะ ว่าสิยามใดสิสุกให้ ทักมาทายเลยค่ะเด้อ ชมหัวชมสวนบรรยากาศมื้อนี้ไม่มีแดด บอกหูฟังนี่มีต้นนี่ล่ะ ดกสุด ดกที่สุดแล้วคือต้นนี้ บักฮุ่งพันธุ์มาจาก โคราชเนาะค่ะเนาะ เวลาเขา เอาเม็ด โต เป็นพันธุ์ เป็นรุ่นใหม่แล้วนี่มันหน่วยบ่ใหญ่เลยค่ะทุกคนเบิ่ง มันกลายพันธุ์บ่ ต้นนั้น ก็บ่ดกปานใดเนาะค่ะเนาะ อีกต้นหนึ่งอยู่หม้องหันเป็นหน่วยตายแล้ว ตายแล้ว โอ้บักแข้ง ทุกคนเบิ่ง แข้งหลายแฮง คัดยาก น้ำไห้น้ำนาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ เบิ่ง บ่ได้เบิ่งบ่ได้สนใจแป๊บเดียวเด้มันแก่มันหน่วยใหญ่นี่ อย่าเป็น ว่าก็บ่ได้โดนเด้ ไม่เห็นเป็นดอกขาวจังซี่อยู่เลยเนี่ยเอามามันเป็น หน่วยแก่แล้วนี่ก็บ่แก่ดอกกำลังพอดีนี่ หน่วยมันพอกินแล้วเนาะค่ะเนาะ แก่พอกิน พี่ดีอีกโอ้ดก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  พันธุ์นี้ดกได้ปะแข็ง พุ่น ดกมาก เด็ดออกไป เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าอันเหลืองๆนี่การมะฮุงเนี่ยเขาให้ออก มันไปแย่งสารอาหาร เฮ็ดให้หน่วยมันบ่ใหญ่ คันมันเหลืองแล้วเขาก็เอาออกเลย อีกอันหนึ่งข้างบนอย่าเพิ่นลืมแน่นขึ้นบน พุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาออกอยู่ เหลืองหลายแฮง อันนี้พันธุ์นี้นี่ยายเพ็ญบ่ได้กล้าเอง ซื้อต้นมันมาจากพยัคฆ์แขกดำ เป็นหน่วยให้อยู่สามลูก <laughs> เป็นหน่วยให้อยู่สามลูกเนาะค่ะเนาะ ต้นนั้นก็ว่าเป็นหน่วยให้ เหลืออยู่สามต้นแหนะที่ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ตะโดนแล้วนี่ ต้นนี้ปลูกตะโดนแล้ว ลีลาบ่เป็นหน่วยให้จักเทื่อนี่กำลังเห็นเป็นดอกทุกคนเบิ่ง ต้นแม่อยู่ บ่อยากสิเป็นหน่วยให้เฮา ปลูกแต่โดนแล้ว ปลูกก่อนซุมนี่อีกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศในฮั้วในสวนเด้อค่ะเด้อ อ้าว แดดมาอ่อนๆ บัดนี้ ย่างชมฮั้วชมสวน หลังจากที่เซายากแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าหั่นนี่ นี่ล่ะ ยายเพ็ญบอกนั่นล่ะ ยากนำไฮ่นำนาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มีเวลา เข้ามาชมฮั้วชมสวน จะได้เก็บอันนี้ เพราะว่าเอาจ่งไว้โดนมันสิแก่แฮงแล้วกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แก่ส่ำนี้กินได้อยู่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดก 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 ดกมากเลยมะม่วง